สวัสดี FC กันหน่อยแล้วพวกเรา
สวัสดีครับผม FC
สวัสดีครับผ
โอ
ม
Thailand ประเทศไทยครับผม
เค มาทำอะไรกันเนี่ยลูก
ถอนหญ้าของคนหมอปลาครับผม
ถอนหญ้าตรงไหนครับ
คือด้านขวามือนี่ครับผมต้นสวนมะเขือเทศครับผมพี่ยาย่า
เหรอ ไหน
นี่ครับผม
นาวีพาป้ายาย่าชมสวนหน่อยไป
ตรงนี้ โอ้ยหัวมะเขือเทศโอ้เราเริ่มโตขึ้นเยอะเลยเนาะ พยายามไม่ลงมานานเลยโอ้ยดอกขึ้นบานดอกบานเลยอะ ดอกเต็มเลยอะ
สวยงามมาก
โอ้สวยมากเลยเนาะ แต่จริงมันต้องสูงมากกว่านี้ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
มันเริ่มเป็นลูกแล้วบาน
สวยมากเลย
นาวีอธิบายให้พี่ฟังหน่อย มันกี่เดือนได้ผลผลิตอะไรประมาณไหน
เอา เราแนะนำตัวที่เราชื่ออะไร
ผมชื่อนายมานะมณีวงศ์ครับ
อ๋อนัท โอเคเราอยู่ท่าพุยังอยู่5 คน
ครับ
บางยังอยู่5 คนตอนนี้ท่าพุเราอีกคนนึงครับ
ผมชื่อทิวาเทียบพักครับ ชื่อเล่นชื่อน้องตาลครับ
น้องตาลครับอ๋อแล้วพี่บี
ผมชื่อพี่วีทวีศักดิ์กากเลียนครับผมมาอยู่ที่บ้านหมอปลาหมอฟ้าเพชรบุรีครับผม
โอเค
ผมเป็น FC
เอาอะไรครับ
นาวีครับ
<laughs> ที่ฟังเลยอ้าว อะไรนะ เอ็มพูดดังๆที่พูดดัง
เอ็มครับ
เอ็มครับเอาเราชื่ออะไรครับ
เกมครับ
ฮะ
เกม
เกม
ครับ
ที่เขาติดกันนี่เด็กกินเล่นกันงอมแงมเนี่ยนะเกมนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับผม
แหมเนี่ยพวกน้องๆก็ ดีหายดีใช่ไหมบาง
ครับผม
แล้วบางต้องมาต้องเดินหนีไปย่านเลยลูก
ผมมาเป็น FC ไม่อยากออกกล้อง
อ๋อไม่อยากออกกล้องอายกล้องว่างั้น
FC นาวีครับ
อ๋อไอฟินวีโอ้โห
ครับผม
ตามติดมาถึงนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่าเขาวันนี้ถอนหญ้าใช่ไหมวี
ครับผมพี่ยาย่า
ใช่ไหมลูกเดี๋ยวจะพา FC ไปดูด้านนู้นเพราะว่าเขาอยู่กันคนอยู่ตรงนู้น
สาวๆฝั่งโน้นใช่
มองไม่รู้ สาวๆอันนี้เราเจอหนุ่มๆแล้วนี่หนุ่มๆนะหนุ่มๆนี่พักเหนื่อยใช่ไหมพักเหนื่อยใช่ไหมลูก
ครับผม
เดี๋ยวไปเอาน้ำหวานนะ
ครับผมพี่ยาย่า
เอาน้ำหวานนั่นมาขอไม่ทันแล้วหนูก็มาชงเนี่ย
ครับผมพี่ยาย่า
กินหวานเย็นนะไปบอกว่า เดี๋ยวมานั่นบอกคุณหมอให้โอเคไปขอไม่ทันเลยลูก มาชงเย็นๆกิน กลุ่มทำงานแต่ละจุดละจุดนะคะ ทำงานช่วยกันหมด นี่เดี๋ยวเราไปดู กลุ่มผู้หญิง เอาเรื่องเมื่อกี้กลุ่มผู้ชายนี่นะคะมะเขือเทศ นี่ดกมากเลยนะนี่ ดอกเต็มเลยนะคะดอกเต็มเลย เนี่ยดอกเต็มเลยต้นสูงใหญ่แล้วเนี่ยดอกเยอะมากนะคะเนี่ยดูสิ ดอกเยอะมากเลยนะคะ นี่ว่าเขาจะ พอเริ่มสูงเขาก็จะผูกเชือกก็เริ่มมีลูกแล้วนี่เนาะ นี่เห็นลูกไหมคะ เริ่มนะคะเริ่มติดลูกบ้างแล้วนะ ยังติดไม่ได้เยอะเพราะดอกเยอะเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีลูกนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม่ได้มานานแล้วด้วย ออกมาด้านหลังตอนนี้เริ่มโตสูงขึ้นเยอะแล้ว นี่ ก็เพิ่งจะมีลูกติดบ้าง นี่เริ่มลูกเริ่มติดแต่ยังไม่ใหญ่นะคะเดี๋ยวจะโตใหญ่กว่านี้อีก นะ ลูกใหญ่มากนะคะ อันนี้เพิ่งติดลูก สูงใหญ่มากเลยดอกเต็มเลย นอยอยู่ไหน นอย เดี๋ยวเราไปหากลุ่มผู้หญิงอันนี้กลุ่มผู้ชายเขาไม่อยู่ด้านนู้น เพิ่ง พักมากินน้ำนะคะ พักมากินน้ำวันนี้ ไปย่าลุยคนเดียววันนี้ เดินมาพอดีมา ในครัว ก็ เดินมาดู จุดที่เขาทำงานด้านหลังสักนิดนึง แดดเปรี้ยงเลย ที่อื่นเขาตกกันที่นี่ก็ไม่ค่อยจะตก นานๆจะตกที เนี่ยอันนี้กลุ่มผู้หญิง กลุ่มผู้หญิง กลุ่มผู้หญิงด้านนี้ สาวๆทำอะไรกัน สาวๆทำอะไรมาเป็นให้กำลังใจ มาให้กำลังใจ มาในครัวไงมาดู
จับยอดจะผูกโยงเชือก
เอา โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย
แล้วพวกผู้ชาย
ไปแล้วไปแวะแล้วแวะหาผู้ชายแล้ว กลุ่มผู้ชายเขาแวะกินน้ำเมื่อกี้ มาดูผลงานไง ที่อาจารย์หมอปลูกเนี่ยมาดูผลงานหน่อยโตขนาดไหนแล้ว มาดูผลงานมาดูผลงานสแวบสแวบมาดูผลงานหน่อย แล้วเคยมาเก็บผักบุ้ง ก็จะอามก็จะเนมตรงนี้แหละนะ ตรงที่มาเก็บผักบุ้ง นี่เริ่มโตแล้ว นะ เดินลำบากนี่ต้องค่อยๆเดิน ตอนนี้เรามาทำอะไรตรงนี้
โยงเชือก
ตรงนู้นเขาบอกว่า
แล้วก็ผูกแล้วก็จับยอดยัด
อ๋อตรงนู้นเขาบอกว่าดึงหญ้า
ดึงหญ้าผู้ชาย
ใช่ใช่ดึงหญ้าอยู่ตรงจุดนู้นเขาดึงหญ้า
ดึงหญ้าอะไรถอนหญ้า
เขาขึ้ นมาพักน้ำกินน้ำ อ๋อผูกเชือก ผูกยังไงอ่ะ
อันนี้คือ
คือยังไง
โยงเชือกก่อนจ้า
ปลูกใส่ตัวนี้จ้า
ไหน
อันนี้คือเป็นการโยงเชือกก่อน แล้วก็ผูกแต่ละอันพอผูกแล้วก็ที่ไอ้นั่นยอดออกมาก็ยัดยอดเข้าไป
โยง
ยัดยอดเข้าไปแบบเนี้ย
ต้นจะต้องสูงใหญ่ใช่ป่ะ
เนี่ย
ไหนไหนทำตัวอย่างให้ดูที่หน่อย
ต้นมันสูงแล้วต้นมันสูงแล้วเนี่ยจับยัดยอดเนี่ยเข้าไปเนี่ย
อ๋อจับยัดเข้าไปออกมาข้างนอกใช่ป่ะ
ต้องทำเป็นด้วยนะถ้าไม่เป็นหักอีก จับยอดอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อดันเข้าอยู่ข้างในในเชือกไม่ให้ออกมาข้างนอกว่างั้น
ใช่ไม่ให้เนี่ยอันนี้ดันเข้าไป
ไหนไหน อ๋อ
ดันเข้าไปดันเข้าไปเงี้ย
อ๋อนี่เขาเรียกว่า
ดันเข้าไปในสุดได้ยิ่งดีเพราะว่าดันเข้าไปในตะไคร่ไง
ใน อุ้ยออกลูกเยอะนี่นะข้างหลังอ่ะหน่อย
ถ้า ใช่ดอกเยอะ
นู่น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 
อ๋ออันนี้ต้นแกน
นู่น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 
อันนี้ต้นแกน
นั่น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 ลูกเบลอเลยนู่นนู่นนู่นแต่นี่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ย
ต้นแกนแต่ว่าลูก ออกเยอะ ยังเอง
ต้องรอใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
ไอ้อันเนี้ยไม่สมบูรณ์แต่ลูกออกเยอะอันเนี้ย
เออเออแต่เรายังเราไว้กินได้
คือเนี่ยถ้าว่ามันเอ็นมาอย่างเงี้ย เวลาเราเก็บอ่ะ มันจะล้างหัวมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ล้างหัวอ๋อเราต้องดันให้เขาเข้ามาในวงเชือก
เนี่ย ใช่วงเชือกเดี๋ยวโตไปโตไปเนี่ย
อ๋อ
สูงประมาณเนี้ย
ไม้เนี่ยนะ
ใช่
สูงเท่ายอดไม้เนี่ยเหรอ
สูงเท่ายอดไม้เนี่ยมาเนี่ย
เหรอโอ้โห
สูงสูงสูงว่าเราบางทีเราขึ้นเงี้ยยังไม่ถึงเนี่ยประมาณเนี้ย
นี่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  เหรอ
มะเขือเทศ
ต้องสูงกว่านี้อีกใช่ป่ะ
อันนี้ใช่ใช่สูงประมาณเนี้ยแหละ
อ๋อยอดออกไปข้างนอกเราดันเข้ามาในวงเชือก
เอา สูงประมาณเกือบ2 เมตรอ่ะ
อันนี้ จะเป็นตะข่ายเนี่ยที่นี่ที่ป้ายย่าจับเนี่ยเป็นตะข่ายนะคะเนี่ย
เนี่ย ตะข่ายเนี่ยเราก็จับยอดเข้าไปเนี่ย
เอามือให้เห็นไม่งั้นเดี๋ยวไอ้กล้องอาจจะไม่แน่ใจนี่เป็นตะข่าย
ถ้าจับไม่เป็นมันก็จะขาดมันจะขาด
นี่คือตะข่าย ตะข่าย
ยัดยอดเข้าไปในตะข่าย เนี่ยตะข่ายหรือเชือกก็ได้ยัดยอดเข้าไปเพื่อไม่ให้ออกมา
ไม่ให้มันออกมาข้างนอกใช่ป่ะ
ใช่
เพราะเดี๋ยวเขาจะสูงขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะหน่อย
ใช่จะสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
จับเข้าไปอย่างเงี้ย
อื
เนี่ยอันนี้คือโยงเชือกคือกั้นอย่างงี้ไงเนี่ยเชือก
ม การไม่ให้ยอดเขาออกไปข้างนอก
เนี่ยโชคที่โยงเมื่อกี้เนี่ยนะเราก็จับมัดกับเสาใช่ไหม
ใช่ป่ะ อืม อืม
แล้วก็โชคจับยอดเข้าไปทีหรือถ้ามันไม่ถ้าว่ามันไม่พอดีเราก็จับเข้าตะข่ายอย่างนี้
เข้าไปอย่างนี้อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ถึงเราก็จับเข้าตะข่าย
อ๋อ จับยัดเข้าไปในข่ายอ๋อ
แต่ก็ต้องจับเป็นด้วยนะไม่งั้นยอดหักหรือดอกร่วง
ใช่ใช่ใช่เข้าใจ อืมต้องคนเป็น
ใช่
จะช่วงที่โตอย่างนี้แล้วคุณหมอจะเอาคนที่เป็นเนาะถ้า
เนี่ย จับเข้าตะข่ายเนี่ยเห็นไหม
เนี่ ยถ้าไม่เป็น
เนี่ยต้องจับเข้าเงี้ยเข้าตะข่ายทั้งหมด
ไม่ได้ อืมอืม
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าจับไม่เป็นหักด้วยดอกร่วงด้วย
หักหมดต้องเอาคนเป็นนะคะอาจารย์หมอจะคัดคนที่เคยทำมาแล้วอยู่ที่นี่มานาน
ใช่ เนี่ย
นะคะอยู่ที่นี่มานานต้องเอาคนที่ทำเป็นถ้าคนไม่เป็นไม่ได้
จับเข้าตะข่าย เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวยอดเพราะว่า
โยงเมื่อกี้ผูกตรงนี้แล้วใช่ไหม
ดอกออกเยอะแล้วตอนนี้
เนี่ย
อ๋อ
ขยับจับ
อ๋อจับยัดไปอย่างนี้
เนี่ยแล้วมางี้
อืม
พอที่โยงมาโยงไปแล้วใช่ไหมเราก็มาผูกเนี่ย
ใช่
ผูก
ปลูก
เสาต่อเสา
แต่เสา
ผูกเสาต่อเสา
อ๋อที่เราขึงเชือกเนี่ยเรายังไม่ผูกเราขึงยาวมาแต่ยังไม่ผูกืเสาใช่ไหม
ยัง เม่อกี้พี่แมวขึงไปไง
อ๋อขึงไปแต่เรายังไม่ผูกเสา
ขึงไปเรายังไม่ผูกเนี่ยแล้วว่าถ้าเราจะผูกด้วยจับยอดด้วยก็ได้แต่
อ๋ อ อืมอืมอืม
มันช้า เราก็ต้องให้อีกคนนึงจับยอดเข้าไง
อืมอืม
เราก็มีหน้าที่ผูกอย่างเดียวเงี้ยต้องจับยอดเข้าอีกเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
เนี่ยต้องจับเข้า จับเข้าอันไหนจับเข้าไม่ได้ก็เข้าตะไคร่
อืม
นี่แหละ
ให้เขาอยู่ข้างในไม่ให้ออกมาข้างนอกว่างั้นเถอะ
ให้อยู่ข้างในใช่เพราะเวลาเก็บอ่ะ
เออ
เวลามันสูงนะ มันคุมเราหมดแล้วเราหายใจไม่ออก
โอ
แล้วถ้าฝนตกมานะ
้
ปกติอ่ะมันจะเปียกหมดเลยทั้งชุดเลยนะเวลาเก็บมะเขือเทศทุกวันอ่ะ
อืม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  อืมอืมอืม
มันก็เลาะน้ำที่ว่ามันสูงสูงอ่ะตัวเราจะเปียกตั้งแต่หัวยันนี่เลยนะ
น้ำที่อยู่บน นี้ก็ตัวจะเปียกหมดเลย เหรอเออเออ
ต้องอาบน้ำทุกเที่ยงนะพอเช้าเก็บ6 โมงเนี่ย
อืมเหรอ เออ อย่างนี้แค่ถึงเรียกว่าเก็บยอดใช่ไหม
ใช่ใช่เก็บยอดเข้าไป
ยอดเข้าไป
เขาเรียกว่ายัดยอดเข้าไปเนี่ย
อืม
เขาโยงเนี่ย ผูก
อืม
ถ้าอันไหนยังไม่สูงก็ยังไม่ได้โยงเนี่ย ก็ผูกอย่างเงี้ย แต่เขาคนที่จับยอดก็จะตามมาแต่เมื่อกี้เราเป็นการทำให้ดู
อืมอืม อืม เราต้องผูกด้วยไม่งั้นเชือกมันก็จะหย่อนถ้าเราไม่ผูกหลักใช่ไหม
ใช่ คือมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวต้องมาผูกอีกรอบนึง พอมันสูงขึ้นมาประมาณนี้ต้องมาผูกระดับเนี้ยเอาเข้าเอาเข้า
อย่างนี้เอาเข้าป่ะเอางี้เอาเข้าป่ะ เนี่ยเอาเข้าใช่ป่ะ
เนี่ยค่ะเข้าเข้า
ออกไป
เอาเข้า เอาเข้าหมด
ให้อยู่ข้างใน
เข้าหมด อย่างนี้ก็ต้องเอาเข้าแต่ว่าต้องระวังเพราะดอก เดี๋ยวเขามาจับยัดอีกที เนี่ย พวกนี้ต้องจับเข้าหมด จริงๆบางอันต้องจับเข้ายัดเข้าตะไคร่เนี่ยเข้าเนี่ย เข้า
ไม่ให้ออกไปข้างนอก
ใช่เนี่ยจับเข้า ยัดเข้าไปในตะไคร่อ่ะบางอัน มันซึ่งมันยากบางทีมันเปราะมากเลยแค่โดนหน่อยหนึ่งนะหักเลยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยจับยัดเข้าไปในตะไคร่ เนี่ย ยอดเนี้ยโผล่มาเนี่ยเข้าตะไคร่
อ๋อยัดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ยัดเข้าไปที
นี่แหละ ดูนะคะนี่คือตะข่ายที่ไปย่ามือจับนี่คือตะข่ายนะ
คือตะข่าย
อีกคนมองไหนตะข่ายอยู่ไหนเห็นแต่เชือกแดงๆ
เนี่ย ยัดเข้าไปในเนี้ยเห็นไหม
เนี่ยตะข่ายมันจะออกสีฟ้าใสๆนี่ที่
สายๆเนี่ยคือตะข่าย
นี่ ที่ย่าจับเนี่ยคือตะข่าย
เนี่ยตะข่าย
นะคะ เนี่ยเอามือให้เห็น
เนี่ยเล็กๆเนี่ยก็จับยัดเข้าไป
บางคนมองไม่เห็นตะข่ายเพราะตะข่ายมันใส
ใช่ให้เข้าไปอย่างนี้
มันออกสี ฟ้าใส
เข้าไปอย่างนี้ คือถ้าเราผูกด้วยจับยอดด้วยมันจะช้าไง ก็ต้องเนี่ย
แล้วคนเป็นจริงนะหน่อยนะ
ใช่คนผู้ชายจับไม่ได้
ใช่
หัก เปราะมากเลยแค่โดนบดเดียวหักทันทีเลยเพราะบาอ่อนมากนะ เนี่ยจับยัดเข้าไปตะข่าย
เปราะอ่อนมากว่างั้นเลย
เนี่ยนะ จับยัดเข้าตะข่าย เนี่ย จับยัดเข้าตะข่าย
อันนี้พี่หน่อยนะพี่หน่อยทำที่นี่มานานอยู่นาน
3 ปีครึ่ง
รู้หลักก็ปลูกมาหลายอย่างแล้ว ช่วยอาจารย์หมอตลอดเขาจะรู้ขั้นตอนหมด อันคน ใส่หมวก เสื้อออกฟ้านั่นคนใหม่นะคะ
คนใหม่
คุณหวีนั่นคนเก่าค่ะ อันนี้คนใหม่ดูสิโชว์ตูดให้ดูอีกให้โชว์หน้าหันตูดมาให้ดูอีก
ยีวีเขาไม่อยู่ประจำไปไปมา
ไปมาแต่เขารู้เคยทำไงเคยมาช่วยเขาจะรู้ เนี่ย
เนี่ย
เข้าค่อยผูก
ผูกไงพอผูกมันจะล้างนี่เลยเห็นไหม
แล้วก็ยอดยัดข้างใน มันจะล้างม
จะล้างมาเองัโดยอัตโนมัติแต่ว่า
นตึงนิดนึงถ้าเราไม่ผูกมันก็ไม่ตึงใช่ไหม
แต่ ใช่มันจะออกนอกไง
เพราะมันหย่อนไง
ออกนอก ออกนอกเราก็ต้องจัดให้เข้าไปไม่ให้ออกมาเลย ออกมาแล้วมันมารวมกันหมดแล้วเวลาเก็บไม่ได้
มันไม่ใช่ง่ายนะคะ จริงไม่ใช่ง่ายเลยที่ว่าโอ้โหเราซื้อกินกันอย่าไปต่อราคากันเลยนะเวลา
โอ้ ยาก
ซื้อแม่ค้าเนี่ยอย่าต่อราคากันเลยเนี่ยมันพอจะได้เก็บลูกขั้นตอนการลงการดึงหญ้าการใส่ปุ๋ยการดูแลรักษาไม่ง่ายเลยนะมะเขือเทศเนี่ย
โหหลายขั้นตอน
อย่าไปต่อราคาเขาเลยพอจะ เสร็จออกจาก ไร่เราไปส่งเขาได้เนี่ยโอ้โห
เนี่ย เนี่ยออกมาเงี้ยใส่เข้าตะข่าย
ราคาเราส่งเขาอ่ะไม่มากหรอกแต่ราคาขายทางนู้นเขาไปเยอะเองใช่ไหม
ถูก ไปอยู่ที่พ่อค้าคนกลาง
ที่พ่อค้าคนกลางแหละทางเนี้ย
อยู่ที่
กว่าจะทำเสร็จได้นะไม่ง่ายไม่ง่ายนะคะ
พ่อค้าคนกลางไม่เท่าไหร่คนที่ขายอยู่ในตลาด
บอก FC ก่อนเลย ไม่ง่ายเลย
เนี่ย
ยาก
ต้องเผื่อจะยัดเข้าไว้ได้นะ
กว่าจะเสร็จกว่าจะอะไร
เนี่ย
ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยถึงบอกโอ้โหทำไมต้องใส่กันเสื้อโอ้โหร้อนเหมือนกันเนี่ย
แดดไม่อยู่อ่ะ
มาแบบเกรียมเลยฉันอะ
ไม่อยู่เลยอ่ะ เนี่ยเสื้อแบบนี้ไม่อยู่นี่ใส่สองชั้นเนี่ย
เอามาแล้วค่ะคนสวยค่ะเนี่ยคนสวย เนี่ยไม่ยอมหันหน้าหันตูดให้อีก
ส้มจี๊ดส้มจี๊ดส้มจี๊ดซึ่งเพิ่งมาไม่นาน
<laughs> ไอ้ส้มมาไม่นานรักษาตัวเองด้วยดีก็ออกช่วยก็ช่วยเขาก็ช่วยบนตึกนะ เออ ไม่เรียกมันส้มจี๊ดส้มซ่าเรียกส้มซ่า
ส้มจี๊ด
มันจอมซ่านะเรียกส้มซ่า
เนี่ยนะ พอขึงแล้วมันจะช่วยพยุง
เออไม่เรียกมันส้มจี๊ดเลยเรียกมันส้มซ่า
เข้าแล้วก่อนหน้านี้ก็โยงเชือกเห็นป่ะ
ป๋าไอ้ส้มซ่าส้มซ่า
เชือกข้างล่างน่ะ
เนี่ย
ไม่ให้ต้นมันเอ็น
เออ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกมาเต็มเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เห็นไหมว่าเนี่ยมะเขือเทศออกมาเงี้ยเนี่ยพอเราจัดเข้าไป
เนี่ยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะเนี่ยพวกเราก็มีงานกันเป็นจุดๆกันไปอะไรไป นะคะนี่แบบตามนี้เลย ลีนี่ แป๊บ
เนี่ยเห็นไหมพอผูกเชือกเข้ามามันก็เข้ามาแล้วเนี่ยส่วนที่ออกมาข้างนอกเนี่ยเราก็ยัดเข้าไป
นี่ ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปอีก
ทำกันอย่างเงี้ย
อ่ะ ยัดเข้าไป
เอาหรือว่าหวีไม่ค่อยถนัดยัด
มัดเชือกไม่ค่อย
เนี่ย
อ๋อ
ถนัด
เห็นไหม
ถนัดมัดไม่ถนัดยัดใช่ไหมเอาให้หน่อยแล้วกันหน่อยเขาช่ำชองแล้วทั้งยัด
แต่ถ้ามัด
ทั้งงัดทั้งแงะเออเขาชินแล้ว
เนี่ยเห็นไหมมันจะออกมาเต็มเลยเนี่ย
ไม่
เนี่ย
ถนัดยัดค่ะเนี่ย
ไม่ถนัด
เนี่ย
ยัด
มัดเชือก
ยอดเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
แต่ถนัด
พอเรา
ดันยอดเข้าไป
มัดใจ
เนี่ย
เนี่ยเข้าไปอย่างนี้
ถนัดมากค่ะยัดเนี่ย
เนี่ย
เราก็
ยัดยอดเนี่ยค่ะ
ฝั่งนี้เริ่มโตด้วยเนาะเนาะรู้สึกสูง
เข้าไป ไอ้ตรงนี้อีตรงนี้สมบูรณ์
อุ้ยแน่นเนาะ โอ้เรามันโตแล้วมันแน่นมากเลย
ส่วนนี้มันทำมาหลายรอบแล้วตั้งแต่
แล้วเวลาเก็บรูปมันยากไหมเนี่ย
ที่ว่าทำใหญ่ๆเลยปี6
เดี๋ยวเราให้ตีได้ติดตามตลอดนะช่วงเก็บช่วงอะไรเนาะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
เดื อน ประมาณปลายปีอ่ะประมาณมิถุนาประมาณสิงหากันยาตอนปี63ที่ทำใหญ่เลยเนี่ย
ใช่ไหม เนี่ย
ทำเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวจะมาดูตอนเขาเก็บ
เนี่ยจะย่าเห็นไหม
ใช่ใช่มันหนัก
ว่ามันหนาปึ๊กงี้เราต้องดันเข้าไป
หนาแล้วมันเริ่มหนักไงไม่มีไม้
เนี่ย
หรือว่าไอ้มีเชือกกั้นนี่
ไม้นี่มันเนี่ยเห็นไหม
ไม้เป็นเสา
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย เนี่ยมันจะโยกงี้
เยอะๆเนี่ย เห็นไหมถ้าเราไม่นี่มันก็เนี่ยเอาเจวีจับยัดยอดเลยเนี่ย
เนี่ย ไม่ผูกมัน
มันต้องล้างไปล้างเข้าไปถ้าข้างล่างสุดจะจับยัดตะข่ายเนี่ยเห็นไหม
มันต้องผูก
เนี่ยพอเราขึงเนี่ยมันก็เข้ามาเนี่ย จากที่ว่ามันเนี่ยมันเอ็นเนี่ย
เนี่ย ทุกอย่างลงทุนหมดนะทั้งเชือกทั้งตะขงตะข่ายเสาก็
ใช่เชือกแพงด้วย
ก็ใช้บางครั้งก็ไม่ได้นานมันโดนแดดโดนฝนก็ต้องซื้อใหม่
เม็ดก็แพงเม็ดพันธุ์ก็แพง
มาอีก ไหนจะเม็ดพันธุ์อีกโอ้โหสารพัดมันจะเก็บ็เกี่ยว
เม ดพันธุ์
ไหนจะหญ้าต้องมาดึง
แพง
ต้องดูแลกันอย่างเดียวเลยอะนะฝ่าจะได้
เม็ดพันธุ์รู้สึกว่า 3 เม็ด 2 บาทหรือเท่าไหร่นะ
เก็บลูกมะเขือเทศ โตเต็มที่เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะคะ
2 เม็ด 3 บาทหรือ3 เม็ด2 บาทนี่แพงมาก
ไม่ง่าย
ไม่พันเนี่ย อย่างเงี้ยจับยอดเข้าเลย
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ FC รับประกันเดี๋ยวยังไงช่วงเก็บลูกช่วงอะไรเนาะก็ติดตามอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์หมอใช่
นี่อีก สวนนู้นอีกไม่นานก็เก็บลูกแล้วไอ้สวนนู้นมันทำก่อนนี่อาทิตย์3 อาทิตย์อ่ะ
ใช่ อันนู้นก่อนใช่ไหม
ใช่มันเริ่มไอ้นี่แล้ว
สวนนู้นอะ สวนนี้ยังเพิ่งออกดอก
ไม่ได้ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วสวนนู้นอ่ะ เดี๋ยวสวนนู้นแต่สวนนู้นมันต้องเก็บก่อนมันทำก่อนนี้ประมาณ 3 อาทิตย์อ่ะ
ไม่แน่ละพี่หน่อยพรุ่งนี้อาจจะได้ไป
เนี่ย อีสวนนู้นมันเริ่มลูกใหญ่แล้วล่ะ
เนี่ย
ไม่ได้ไปเป็นอาทิตย์แล้วไม่รู้เป็นไงมั่งตอนนี้สวนนู้น
ไปเก็บแล้วบอกบ้างนะ
ได้
ได้เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ FC ได้เห็นด้วยทุกขั้นตอนเลยเพราะเราเคยอาจารย์หมอเคยลงให้ดูตั้งแต่ช่วงแรก
ถ้าเก็บนะ เพราะว่า ต รงนั้นนะลูกอาจไม่ดกแต่ว่ามันออกก่อน
ช่วงออกต้นเล็กๆแล้วก็
ประมาณ 3 อาทิตย์ถึงเดือนนึงอ่ะ ปลูกก่อนเนี่ย
เอ้ยวันนั้นเราเคยทำมาแล้วนี่เนาะที่ว่าลงต้นเล็กนะที่เราลงต้น
ใช่แต่เหลือ แต่เหลือขั้นตอน
ให้ดู
อันนู้นก็
ตามหลุมตามหลุม
อันนู้นน่าจะเหลือเดี๋ยวก็เก็บอ่ะไม่แต่ไม่รู้เก็บเมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยนะคะต้นเริ่มสูงแต่เห็น
แต่อันอี
หน่อยบอกแต่ต้นจะสูงเท่าไม้
ที่เนี่ยมันจะสมบูรณ์ฝ่าดินเพราะมันทำมาหลายปีแล้วไงดินสมบูรณ์กว่า
ความสูง ต้นนี้รู้สึกว่า ดูใหญ่อะสูงใหญ่แล้วดอกออกเยอะมากนะมันเสร็จโหแต่หญ้าก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหน่อย
อีเนี่ย หญ้าเยอะมาก
เนี่ย
ต้องถอนถ้าใช้จอบรากมันยังอยู่อาทิตย์เดียว3-4 วันขึ้นอีก
ใช่ป่ะ ขึ้นเลยฮะ
หรือว่าถ้าเราถอนหญ้านะไม่ไว้บนพยางนะไว้ตรงนี้ฝนตกมาขึ้นเลย
ขึ้นอีกมันได้น้ำ
ขึ้นอีกเนี่ยก็เลยต้องเอาหญ้าขึ้นบน
ใช่ใช่ถ้าเรากองเอาไว้ขึ้นอีก
ใช่กองไว้มันก็นี่อีก
พอรากมันโดนน้ำพอได้ฝนเอาอีกแล้ว
เนี่ยต้องถอนเนี่ย
ความชื้นไม่มีตาย
จอบเนี่ย
ต้องเอาออกเลย
สมมติเนี่ย 3 วันเนี่ยขึ้นตอใหม่อีกแล้วรากมันยังอยู่อ่ะ
วางข้างบนเลย ใช่ไหม เป็นกำลังใจให้นะคะทีมงานเราก็ช่วยกันอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวรอ เก็บเกี่ยวออกผลยังไงก็ อัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะคะ FC
นู่นต้อง ไปสวนนู้นแหละ
เป็นกำลังใจนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่ใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นเนาะคนไหนสมัครได้จริงขวามือแล้วลูกตัวเอสามารถกดสติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะอีโมจิอย่าเกิน3ตัวนะจ๊ะร้อนมากๆเลย สุดๆเลยเขาใส่หมวกกันไปย่ามาแบบโท่งๆเลย
สุดๆค่ะ หมวกไม่อยู่เสื้อก็ไม่อยู่หมวกก็ไม่อยู่ความร้อนอ่ะร้อนยันตูดอ่ะ
ร้อน ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายกันจ้าบ๊ายบาย FC กันหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อยหน่อยบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยโอเค